น้องเบอร์รี่ใช่ไหมคะไหนดูดิไหนดูหน้าดิ กินน้ำชาเย็นอยู่นั่นแหละ นี่อะไรเนี่ยของน้องซี ข้าวผัดไข่หมูทอด กับ หมูย่างโอ้โหเต็มแม็กเลยอาเชิญค่ะคุณ พอแล้ว <laughs> ท้องแตกตาย อ่ะ กินเลยพอแล้วไม่เอานี่มะนาวโซดาของแม่หมดแล้ว เร็วกินเร็ว น้องซีชวนชิมนะคะ เราได้กินไหมเนี่ยวันนี้แม่จะไปนวดแล้วเราลอง ขอบคุณค่ะว้าวนี่ยำวุ้นเส้น ยำวุ้นเส้น กินเลยลูกกินได้กินเลย เผ็ดนิดนึง ขอสามคำ ขอสามคำ
นะกินซึ่งมันจะพอ
น้องซีจะกินเสร็จไหมเนี่ยวันเนี้ย
ไม่เสร็จ
<laughs> ตาย ต้องไปว่ายน้ำกินเยอะๆเลยนะคะเดี๋ยวต้องไปว่ายน้ำ
เอาไม่ออกของใครอ่ะ